สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My ครับคลิปนี้มาอัปเดตข่าวกันบ้างครับเป็นข่าวการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของยานแม่ของ Marvel Studio อย่างบริษัท Walt Disney นั่นเองซึ่งแน่นอนว่ามันอาจจะส่งผลกระทบอะไรบางอย่างต่อสตูดิโอของ Marvel ที่เป็นผู้สร้างจักรวาลหนัง MCU อยู่ก็เป็นได้เพราะที่ผ่านมายานแม่ลำนี้ก็ได้สร้างปัญหาให้กับจักรวาลนี้อยู่พอสมควรเหมือนกันครับไปดูกันครับว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน Joonner My เอาไว้ด้วยนะครับ อัปเดตล่าสุดเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาครับดิสนีย์ได้ปลด CEO คนปัจจุบันแล้วดึง CEO คนเก่ากลับมารับตำแหน่งหลังจากตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนี้ราคาหุ้นของดิสนีย์ร่วงตกลงไปกว่า 40% หลังจากมีการขยายธุรกิจหลายอย่างและไม่สามารถทำกำไรได้ในเร็ววันซึ่งสาเหตุหลักๆที่ทำให้ขาดทุนหนักๆก็คือธุรกิจสตรีมมิ่งที่ปัจจุบันนี้มีมากมายหลายแพลตฟอร์มให้พวกเราได้เข้าไปใช้บริการดิสนีย์เองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เข้ามาเป็นผู้เล่นคนสำคัญส่ง Disney Plus และ Hulu เข้าสู่ระบบตลาดนี้จากการรายงานครับปีนี้ที่ยังไม่ได้จบปีดีนักธุรกิจสตรีมมิ่งของดิสนีย์ขาดทุนไปแล้วมากกว่า 148,000 ล้านบาทคิดเป็นเงินดอลก็ราวๆสัก 4,200 ล้านดอลลาร์ซึ่งถือว่าเป็นการขาดทุนเพิ่มขึ้นถึง 139% จากปีก่อนหน้าเลยครับต้องบอกเลยว่าตั้งแต่มีการเปิดตัวแพลตฟอร์มนี้มาตั้งแต่ช่วงกลางปีที่แล้ว Disney Plus เข้ามาเป็นแพลตฟอร์มที่มีบทบาทสำคัญมากและสามารถแย่งส่วนแบ่งการตลาดได้เป็นอย่างดีในช่วงแรกๆถ้าเพื่อนๆยังจำกันได้ Disney Plus Hotstar ในบ้านเราถือว่าโปรโมทกันหนักมากซึ่งการขาดทุนครั้งนี้ครับทำให้เหล่านักลงทุนต่างผิดหวังไปตามๆกันเทขายหุ้นดิสนีย์จนราคาหุ้นตกลงมาต่ำกว่า 40% และทำจุดต่ำสุดในรอบ 13 เดือนต้องบอกเลยว่าในช่วงเศรษฐกิจถดถอยแบบนี้ดิสนีย์ที่หลายคนเคยบอกว่ากว้านซื้อค่ายหนังเข้ามามากมายขนาดนี้จะผูกขาดตลาดนี้หรือไม่วันนี้ก็เห็นแล้วครับว่ายานแม่ของ Marvel ก็มีวิกฤตของตัวเองเช่นกันทำให้บอร์ดบริหารต้องปลด CEO คนปัจจุบันออกอย่างคุณบ๊อบชาเปกที่ดำรงตำแหน่งมาตั้งแต่ปี 2020 แล้วบริษัท Walt Disney ครับก็ได้ประกาศให้ CEO คนเก่าอย่างคุณบ๊อบไอเกอร์มารับตำแหน่งนี้เป็นระยะเวลา 2 ปีโดยมีผลทันทีซึ่งเขาคนนี้คือ CEO มือเทพผู้ที่เคยทำให้ดิสนีย์ครองส่วนแบ่งธุรกิจภาพยนตร์สูงที่สุดในรอบ 20 ปีมาแล้วเพราะเขาเคยดำรงตำแหน่ง CEO ของดิสนีย์มาตั้งแต่ปี 2005 จนถึงปี 2020 ครับเป็นเวลากว่า 15 ปีที่เขาได้ทำอะไรหลายๆอย่างในบริษัทแห่งนี้ผลงานหลักๆของเขาก็คือวิสัยทัศน์ทางด้านการขยายธุรกิจให้หลากหลายขึ้นมากกว่าที่จะมีแต่หนังเจ้าหญิงและดิสนีย์แลนด์โดยในขณะที่เขาเข้าดำรงตำแหน่งนี้ครับเขาก็เริ่มดีลซื้อธุรกิจบริษัทพิกซาร์สตูดิโอทันทีจนจบดีลได้ในปีต่อมาในปี 2009 ครับภายใต้การนำของ CEO คนนี้ดิสนีย์เองก็ได้เข้าซื้อ Marvel Studio ที่กำลังเริ่มก่อร่างสร้างตัวแฟรนไชส์ของตัวเองขึ้นมาผมก็พูดส่วนนี้เยอะหน่อยนะครับในตอนนั้น Marvel Studio ได้ run โปรเจกต์นี้ไปแล้วกว่า 5 เรื่องโดยมีหนังเปิดจักรวาลอย่าง Iron Man ภาคแรก The Incredible Hulk Iron Man ภาค 2 Thor ภาคแรกและกัปตันอเมริกาภาคแรก The First Avenger ครับแม้จะจบดีลได้ตั้งแต่ปี 2009 แต่ระยะเวลาก็ล่วงเลยมากว่า 3 ปี กว่าที่ดิสนีย์จะเข้ามามีบทบาทในจักรวาลแห่งนี้ในปี 2012 ครับ Marvel Studio ภายใต้ยานแม่อย่างดิสนีย์ก็ได้ launch product ภาพยนตร์รวมซูเปอร์ฮีโร่ The Avengers ออกมาครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจมากๆ จนสามารถทำรายได้ทะลุพันล้านให้กับแฟรนไชส์ชุดนี้ ถือว่าเป็นก้าวสำคัญและเป็นการประสบความสำเร็จอย่างมากของทั้งดิสนีย์และ Marvel Studio แม้ว่าการเปลี่ยนถ่ายนายทุนจะดูไร้รอยต่อ แต่ก็ต้องถือว่า Marvel ในบ้านดิสนีย์ก็มีความ friendly ต่อคนดูทุกเพศทุกวัยมาก หากเทียบจากหนังทั้ง 5 เรื่องก่อนที่ Marvel จะเข้ามาอยู่กับดิสนีย์ตัวหนังทั้ง 5 เรื่องค่อนข้างมีความรุนแรงและมีการใช้สารเสพติด อย่างเช่นการดูดบุหรี่ครับ เรื่องนี้ก็ดูด แล้วเรื่องนี้ก็ดูด บอกเลยว่าควันขนาดนี้บ้านผมเรียกควันเกี้ยวงอดครับ หรือฉากการตายแบบสยดสยองก็มีให้เห็นเช่นกัน อย่างฉากนี้ในกัปตันอเมริกาภาคแรกนั่นเอง และในปี 2012 นี่เองครับดิสนีย์เองก็ได้เข้าเทคโอเวอร์ลูคัสฟิล์มหรือก็คือซื้อจักรวาล Star Wars เข้ามานั่นเองครับ และจากนั้น 6 ปีต่อมาในปี 2018 ดิสนีย์ก็ประสบความสำเร็จภายใต้ CEO คนนี้ พวกเขาได้เข้าเทคโอเวอร์อีกครั้ง ซึ่งเป็นค่ายหนังยักษ์ใหญ่ในอดีต อย่าง 20th Century Fox และปิดดีลนี้ได้อย่างสำเร็จนั่นเอง เหตุผลหลักๆไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่า พวกเขาเข้าซื้อเพราะอะไร เพราะค่ายนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่มาก แต่ที่แน่ๆคือหนึ่งเลยเป็นการดึงตัวละครของ Marvel Comics กลับมาหลายตัวเลยครับ อย่างเช่นกลุ่ม X-Men และ Deadpool ก็ได้กลับมายังบ้านเกิดสู่ค่าย Marvel Studio อีกครั้ง และอีกหนึ่งจักรวาลที่น่าจะทำเงินได้อย่างมหาศาล ซึ่งน่าจะเป็นส่วนในการตัดสินใจในการเข้าเทคโอเวอร์ในครั้งนี้ นั่นก็คือแฟรนไชส์อวตารครับ ที่ภาคแรกได้กลายเป็นหนังทำเงินอันดับหนึ่งของโลกตลอดกาลและปัจจุบันก็มีแผนสร้างไปแล้วถึง 5 ภาค ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เองล่ะครับทำให้ดิสนีย์สามารถขยายและกินส่วนแบ่งการตลาดภาพยนตร์ไปได้มากถึง 35% ในปี 2019 ซึ่งเป็นปีที่บูมมาก เพราะมีหนังทำเงินอย่าง Avengers Endgame ที่ทำรายได้ถล่มทลายให้กับดิสนีย์จนมีหลายคนลงความเห็นว่าตลาดภาพยนตร์ของโลกใบนี้จะถูกดิสนีย์ผูกขาดหรือเปล่า หลังจากการประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลายในครั้งนั้นครับ และเป็นช่วงที่ดิสนีย์มีอิทธิพลต่อตลาดภาพยนตร์มากๆ ดิสนีย์ก็ได้นำตัวเองเข้าสู่วงการสตรีมมิ่งโดยการเปิดตัว Disney Plus บุกฐานตลาดกลุ่มออนไลน์ ที่กำลังเป็นเทรนด์ของผู้บริโภคสื่อสมัยใหม่ ว่าง่ายๆก็คือกะจะกินเรียบทุกกระดานของตลาดนี้เลยครับ ซึ่งในช่วงนี้เองล่ะครับ ก็เป็นช่วงที่เปลี่ยนถ่าย CEO ของดิสนีย์โดยคุณบ๊อบไอเกอร์ที่ดำรงตำแหน่งมานานกว่า 15 ปี ก็ได้ให้คุณบ๊อบชาเปกเข้ามาดำรงตำแหน่ง CEO แทนในปี 2020 แล้ว Disney Plus ก็ได้เริ่มเปิดตัวในช่วงนี้เป็นต้นมา ตลอดระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมาครับ แม้ธุรกิจสตรีมมิ่งจะเข้ามาทำให้โครงสร้างรายได้ของบริษัทวอลต์ดิสนีย์มีรายได้จากส่วนนี้เพิ่มขึ้นมาถึง 20%ซึ่งถือว่าเป็นสัดส่วนรายได้ที่มาแรงแซงทางโค้งมากๆ มากกว่ารายได้จากค่ายหนังที่ไปเทคโอเวอร์มาด้วยซ้ำเพราะรายได้ส่วนนี้ที่รวมทั้ง 5 สตูดิโอ ที่ผลิตภาพยนตร์ลงฉาย มีสัดส่วนรายได้เพียงแค่ 11% เท่านั้น แต่ในความเป็นจริงมันก็ไม่ใช่แบบนั้นซะทีเดียวหรอกนะครับ เพราะทั้ง 5 สตูดิโอนี้ก็ถือว่าเป็นต้นน้ำที่ทำให้เกิดรายได้ในสตรีมมิ่งขึ้นมานั่นเอง แน่นอนครับว่าใน part ส่วนรายได้ของสตรีมมิ่งจะเก็บเงินเข้ามามากมาย แต่ทว่าไม่สามารถเก็บเป็นกำไรเข้ากระเป๋าให้บริษัทได้เลยแม้แต่น้อยครับ เพราะยังขาดทุนมหาศาล ส่วนนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่ารายละเอียดในการขาดทุนคือเกิดจากอะไรบ้าง อาจจะเกิดจากการนำเงินไปลงทุนต่อ หรือการ PR อย่างหนักหน่วงและจัดโปรโมชั่น เพื่อเอาชนะคู่แข่งยังไงไม่รู้เหมือนกันครับ แต่วันนี้มันเกิดปัญหาขึ้นแล้ว เลยทำให้ CEO คนเก่าต้องกลับมา เพื่อแก้ไขสถานการณ์นี้ และรวมถึงการขึ้นมารับตำแหน่งของคุณชาเปก ส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากคุณบ๊อบไอเกอร์ที่เป็นคนสนับสนุนให้เขาเป็น CEO ดังนั้นหากจะบอกว่าคุณบ๊อบไอเกอร์กลับมารับผิดชอบผลจากการตัดสินใจของเขา ก็คงจะไม่ผิดเพี้ยนมากนักครับ ทีนี้เรามาเข้าสู่เรื่องที่ผมถนัดในจักรวาล MCU กันบ้างครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะส่งผลกระทบอะไรต่อจักรวาลหนังของ Marvel Studio หรือเปล่า เพราะที่ผ่านมาเรื่องของ Disney มีปัญหากับทางสตูดิโอและจักรวาลแห่งนี้ก็พอมีให้เห็นเป็นข่าวใหญ่พอสมควรบ้างครับ อย่างเช่นเรื่องของการใช้สิทธิ์ตัวละครสไปเดอร์แมนที่ไม่ได้อยู่ในค่ายของตัวเอง ซึ่งเป็นการดีลกันระหว่างดิสนีย์และโซนี่ทีแรกก็เหมือนจะไปได้สวยสไปเดอร์แมนได้เข้ามาอยู่ใน MCU มากกว่า 3-4 เรื่อง โดยที่ดิสนีย์จะได้ส่วนแบ่งจากรายได้ของหนังสไปเดอร์แมนที่ผนวกรวมเข้ามากับ MCU 5% ของวันแรกที่เข้าฉาย ส่วนที่เหลือจะเป็นของโซนี่ทั้งหมด ซึ่งทีแรกดิสนีย์ก็ไม่ได้คิดอะไร แต่หลังจากคนดูเริ่มรักสไปเดอร์แมนเริ่มรักทอมฮอลแลนด์และคิดว่าพวกเขาเองเป็นการปลุกชีพให้กับสไปเดอร์แมนหลังจากการ reboot ครั้งที่แล้วไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ ทางดิสนีย์และ Marvel Studio ครับก็เริ่มที่จะทบทวนอีกครั้งว่ามันไม่แฟร์สำหรับพวกเขาอีกต่อไป จากการประสบความสำเร็จในครั้งนี้ พวกเขาจึงเข้าเจรจาเพื่อขอสัดส่วนแบ่งรายได้ จากหนังที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของสไปเดอร์แมนเป็นสัดส่วนรายได้ 50-50% ครับแน่นอนว่าโซนี่ไม่โอเคกับดีลนี้ จนทำเอาเราเกือบจะไม่ได้เห็นสไปเดอร์แมนใน MCU อีกต่อไป แม้ว่าจะเป็นประเด็นที่ใหญ่มากๆ สุดท้ายก็เกิดดีลกันหลายฝ่าย ทางตัวนักแสดงเองและผู้บริหารน้อยใหญ่ สุดท้ายก็ทำให้สไปเดอร์แมนได้ไปต่อครับ แล้วก็ได้สร้างปรากฏการณ์อีกครั้งทำเงินถล่มทลายใน Spider-Man No Way Home หลังจากปัญหาการดีลกันที่ไม่ลงตัว จนเกือบทำให้เราสูญเสียสไปเดอร์แมนของ MCU ไป มาดูอีกหนึ่งเคสครับ ที่อาจจะไม่ใหญ่เท่าเคสของสไปเดอร์แมนก็คือภาพยนตร์เรื่อง Black Widow ครับ กับปัญหาอลเวงจะเข้าฉายในโรงหรือจะลงสตรีมมิ่งดี เพราะในตอนนั้น Disney Plus เพิ่งเปิดตัวใหม่ๆ สุดท้ายทางดิสนีย์ก็ลงฉายทั้งสองช่องทางครับทำให้สการ์เลตโจแฮนสันผู้รับบท Black Widow ได้ยื่นฟ้องต่อดิสนีย์ที่ได้ละเมิดสัญญาปล่อยภาพยนตร์ Black Widow ให้ฉายใน Disney Plus ระบบ Premier Access เพราะตามสัญญาแรกเริ่มครับ ที่ทางนักแสดงอย่างสการ์เลตโจแฮนสันได้เซ็นสัญญากับค่าย Marvel Studio ภายใต้ดิสนีย์ภาพยนตร์ Black Widow จะต้องฉายในโรงภาพยนตร์เท่านั้น ซึ่งเธอยอมลดค่าตัวเพื่อที่จะได้รับเปอร์เซ็นต์จากโบนัส หากภาพยนตร์เรื่องนี้ทำกำไรจากการขายตั๋วภาพยนตร์ แน่นอนครับในตอนนั้น Disney Plus เป็นของใหม่ ไม่ได้ถูกระบุลงในสัญญาและไม่สามารถคิดเป็นเงินต่อหัวเหมือนกับตั๋วโรงภาพยนตร์ได้ นั่นจึงทำให้เจ้าตัวนักแสดงยื่นฟ้องต่อดิสนีย์ที่ทำไมถึงทำอย่างนี้ เพราะปกติหนังเองก็โดนทำร้ายจากโควิดอยู่แล้ว ถ้าผมจำไม่ผิดหนังน่าจะเลื่อนอยู่สัก 5-6 รอบ Impact การตายของนาตาชาโรมานอฟใน Endgame มันก็เริ่มส่งมาหาหนังเรื่องนี้น้อยลงทุกทีอยู่แล้ว ซึ่งทางดิสนีย์เองผมเองก็พอเข้าใจอยู่บ้าง ว่าพวกเขาก็ต้องการที่จะโปรโมท Disney Plus ซึ่งในตอนนั้นพวกเขาก็เป็นสตรีมมิ่งน้องใหม่ สุดท้ายแล้วผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าการฟ้องร้องจบลงกันยังไง แต่ทว่าภาพยนตร์ Black Widow ที่เข้าฉายในโรงภาพยนตร์ก็ต้องบอกเลยว่าทำรายได้น้อยมากครับ โดยทำรายได้ไปเพียงแค่ 380 ล้านดอลลาร์เพียงเท่านั้น จากงบสร้าง 200 ล้าน ซึ่งแน่นอนว่ากำไรไม่น่าจะเกิดกับหนังเรื่องนี้สักเท่าไหร่ ก็ต้องส่งผลกระทบต่อตัวนักแสดง ที่เซ็นรับส่วนแบ่งจากกำไรที่จะเกิดขึ้นด้วย จากข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมไปค้นมาครับ เหมือน Black Widow ที่เปิดตัวในสตรีมมิ่งจะมีคนคิดคำนวณเป็นรายได้ออกมา ว่าสามารถทำรายได้ในสตรีมมิ่งไปกว่า 60-80 ล้านดอลลาร์ ก็นั่นแหละครับ สุดท้ายแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้จบลงเอยยังไง แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ยานแม่อย่างดิสนีย์ก็ได้ส่งผลกระทบต่อ Marvel Studio ต่อจักรวาลหนัง MCU นั่นเองครับ กลับมาที่หัวข้อข่าวของเรากันบ้างครับ คำถามสำคัญเลยก็คือ การเปลี่ยนถ่ายครั้งนี้ของบริษัท Walt Disney จะส่งผลกระทบอะไรต่อจักรวาล MCU หรือไม่ แน่นอนครับในช่วงเวลาการท้าทายอย่างนี้ที่อาจจะเกิดวิกฤตหนักขึ้นกว่าเดิมที่เป็นอยู่ นอกจากดิสนีย์จะประกาศเปลี่ยน CEO แล้ว พวกเขาก็ได้ประกาศลดจำนวนการผลิตภาพยนตร์ในแต่ละปีลงจากปีละ 40-50 เรื่อง เหลือเพียงแค่ปีละ 15 เรื่องโดยประมาณเท่านั้น เพื่อโฟกัสเน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณ ซึ่งถ้าเอาข้อมูลตามนี้จาก 5 สตูดิโอที่เป็นต้นน้ำของการผลิตภาพยนตร์ ในเครือของดิสนีย์หากคิดเป็นค่าเฉลี่ย 1 สตูดิโอครับจะผลิตหนังได้ 3 เรื่องต่อปีเท่านั้น ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่ารวมถึงซีรีส์ด้วยไหม แต่ส่วนตัวผมมองว่าประเด็นนี้ค่อนข้างที่จะไม่กระทบต่อจักรวาลหนัง MCU มากสักเท่าไหร่ เพราะแต่ละปี Marvel Studio ก็ได้ส่งภาพยนตร์ลงจอภาพยนตร์ 3 เรื่องต่อปีอยู่แล้ว แต่ก็ยังอดห่วงไม่ได้ครับ มันอาจจะมีปัจจัยอื่นร่วมเข้ามาด้วย โปรเจกต์บางโปรเจกต์อาจจะถูกพับไป ยังไงเราต้องรอดูกันต่อไปอีกทีครับ หากมีการประกาศข่าวอะไรออกมาว่าหนังเรื่องไหนจะไม่ได้ไปต่อ แต่ก็เชื่อเถอะครับว่า Marvel น่าจะได้อภิสิทธิ์อะไรบางอย่างอยู่แน่นอนครับ เพราะหนังแต่ละเรื่องในยุคยากลำบากแบบนี้ แม้กำไรจะไม่มาก แต่ก็ทำกำไรสร้างกระแสได้ตลอดเวลา ผมว่าคงไม่มีการลดหนังของแฟรนไชส์นี้ลงไปอย่างเป็นนัยยะสำคัญหรอกนะครับ และนี่แหละครับก็คือทั้งหมดทั้งมวลกับหัวข้อข่าวของการเปลี่ยนแปลง CEO คนใหม่ของ Walt Disney ยานแม่ของ Marvel Studio เอาจริงๆผมก็ไม่ค่อยถนัดกับการรายงานข่าวประเภทนี้สักเท่าไหร่ครับเลยเสริมเพิ่มเติมในแง่มุมของ Marvel Studio เข้ามามากหน่อยหากผิดพลาดตรงไหนไปและเพื่อนๆอยากจะเสริมเพิ่มเติมตรงไหนและคิดยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้คอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณหัวข้อข่าวต้นทางจากทางลงทุนเกิร์ลที่ทำข้อมูลเอาไว้ดีมากๆสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผมก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของ Joonner My เอาไว้ด้วยคลิปนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ